ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้จะมาปลอกทุเรียนด้วย มือเปล่า นี่จะให้ดูวิธีปอกทุเรียนนะคะ นี่ปอกแล้วอันนึงหนักมาก ก็คือว่า ทุเรียนที่เวกัสนะคะ ทุเรียนที่นี่ต่างกับทุเรียนที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาแช่แข็งนะคะ แต่ที่เมืองไทยเป็นทุเรียนสดๆเลย เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะงอม โอเคนะ เริ่มปอกเลยนะ โอเค เอาแล้วนะ สับมือตัวเองก็ ค่อยว่ากัน โอ้ย มีดคมมากๆครับท่าน นี่ ความสามารถพิเศษ ของ น้องแป้งล่ำนะคะ นี่คือการ แกะทุเรียน มือเปล่า ไม่ใส่ถุงมือ น้ำเยอะมาก นี่ เคนนะ เป็นไง เป็นไง น่ากินไหมล่ะ เป็นไง นี่ นี่ให้ดูเลยครับ นี่ สวยไหม ก็ น้องแป้งเข้าห้อง อะไรอะ อาหารต่างแดน ค่ะ อาหารต่างแดนนะ กลุ่มชื่อกลุ่ม อะไรสักอย่าง แล้วแป้งก็โพสต์รูปทุเรียนไป คน เพื่อนๆชอบเยอะมากค่ะ พี่ๆชอบกดไลค์กันตึมเลย ทุเรียนสีแดงแล้วก็ทุเรียนแบบสีเหลืองนะคะ ก็ดีใจนะคะที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามน้องแป้งด้วยนะคะ ก็ตอนนี้กลิ่นแรงมากนะคะ ที่เนี่ยที่บ้าน น้องแป้งกลิ่นแรงมากค่ะ ก็ ยังไม่ได้กินนะคะ ก็ใจเย็น ก็ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะ โอ้ยมือดู